วันนี้เราจะไปไหนพี่ก้อง
มื้อนี้ทีมงานโตเกียวมิวสิกจะไปแสดงอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ เริ่มจะเดินทางออกไปแล้วค่ะ
เป็นน้องสแตมเด้อ วันนี้รถของเรามีใครนั่งไปด้วย
สวัสดีค่ะพี่น้อง มีน้องสแตมค่ะ พี่ก้อง พี่โบ๊ทผู้จัดการ พี่อาร์ม พี่น้ำนะคะ น้องคอปเตอร์
นี่แหละน้องคอปเตอร์นะฮะ
น้องเจ้าหญิงลีโอนะคะ อยู่ในรถอยู่นะ
มาเรายังไม่เฉลยนะฮะเราจะยังไม่เฉลย
เจ้าหญิงลีโอ เออ
น้องคอปเตอร์นั่งข้างในคอปเตอร์
คันนี้ก็พี่แหลมครับคันนี้พี่แหลมครับ
คันนี้ก็พี่แรมนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นบ่ายโมงครึ่งแล้วเฮาก็จะพากันออกเดินทางแล้วเด้อครับนี่นะ ทีมแดนเซอร์มาครบหรือยัง
กำลังตามครับเหลืออยู่3 คนครับสวัสดีครับ
เหลือใครบ้างที่ยังไม่มาเนี่ย
เหลือพี่กีตาร์มาแล้วแหละครับแต่ว่าเข้าห้องน้ำหรือเปล่าใช่ใช่แล้วก็อาร์ตคอปเปอร์ครับ
เอาพี่กีตาร์มาแล้ว ทีมแดนนะคะวันนี้เราก็จะไป3 คันเหมือนเดิมนะก็จะมีรถบอสแล้วก็รถทีมงาน2นะคะ ก่อนนะกสิภาพไปเบิ่งพี่เจนี่มาไปเนาะ พี่เจนี่ทำอะไรอยู่
กำลังจะปวดสิว
โอ
สวัส้ดีค่ะ
สวัสดีนะครับพจก คุณพจกนะฮะวันนี้เรา
สวัสดีครับ
ก็จะเดินทางไปที่สารคามนะฮะ
ใช่ครับ หน้าว่าการอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ กับคอนเสิร์ตโตเกียวเต็มวงครับพี่น้องครับ เวลา 4 ทุ่ม 15หอดเที่ยงคืน15ครับ เจอกันแน่นอนครับ
ใช่
เจอกันนะครับทุกคน ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกับ มาเบิ่งกันได้เด้อ น้องน้ำก็นั่งรอในรถแล้วนะคะ ในรถก็ยังจะไม่มีใครนะมีน้องน้ำนะฮะ เมื่อกี้กับบึ้งพากันกินข้าวอิ่ม กับน้องสแตมกับน้องน้ำ
ใช่ค่ะไปกินข้าวมา
แล้วก็น้องลีโอ คอปเตอร์มาทักทาย FC หน่อยครับ วันนี้เจอกันที่ไหนน้องคอปเตอร์
ของ โอ้กับพอทางให้ FC หน่อยเนาะ
นี่นะ คอปเตอร์ซื้อหยัง ซื้อหยังไปกินละล่ะ
กินแล้วกิน
คืออะไรนี่ข้าวเมาน้องคอปเตอร์กินข้าวเมาเด้อ นี่นะฮะ บนรถก็จะมีน้องลีโอ
นี่นะคะแคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เอ้า แล้วน้องน้ำตาลไปด้วยไหมนี่
น้องน้ำตาลวันนี้นะคะ น้องน้ำตาลลา1 วันนะคะ เพราะว่า
อ๋อ
น้องไม่สบายนะคะ น้องไม่มีแรง แล้วก็น้องซีแกมนะคะ
เราก็น้องซีแกม
ก็ลาพัก1 วันเพื่อดูอาการนะคะเสียงน้องแบบว่า ยังบ่ทันไหนหายดีนะคะ ก็พักดูอาการถ้ายังไม่ดีขึ้นก็จะได้ไป เจาะดูก้อนเสียงนะคะ
ใช่แล้วครับน้องสแตมโอ้น้องซีแกมก็จะได้พัก2
แต่น้อง
ถึง 3 วันนะครับ
ใช่
พี่น้ำได้ยังกิน พี่น้ำก็ได้บักแตงโม
โอ้น้ำมา
แตงโมหวานหวานๆเย็นๆชื่นใจมาแล้วค่ะ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกกระโตแล้วนานฉันรับประทานถูกอกถูกใจ
อุ้ย ผ่านไหมน้องลีโอ
ผ่านไปเลย
สิมากินข้าวกลางดงกลางทางสิเดลาพี่ลาน้องนะครับ ผมตอนนี้เข้าสิเดเดินทางแล้วนะครับ ผม
ไอ้กล่องของเราก็ท่านได้กินเข่าอยู่เด้อ
ก็สิได้ ซ้อมบทไปน้ำทางนะครับ ผมเพราะว่าตอนนี้บทผมเพิ่งออก สิได้เป็น ผู้ยีเบิร์น นะครับ ผมแทน
หมูหยัง หมู20
36
อันนี้น้องน้ำอาจจะได้เป็นนางเอกก็เป็นได้นะครับทุกคน นี่ฮะ ลาแล้วนะครับเนี่ยน้องสแตมนะฮะยิงแค้วอยู่ bye bye จ้า
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายนะครับ
คืนนี้เจอกันนะคะอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะทุกคน
เดินทางมาระยะหนึ่งแล้วก็มาพักกินข้าวนะคะ อยู่บ้านแฟนคลับ คุณแม่แฟนคลับของหนุ่มก้องนะคะ หนุ่มก้องวายุนั่นเองค่ะ
แต่ละคนแต่ละคน แล้วเสียง
เนี้ยต้องเป็นสองคนนี้ด้วยนะกับนี่ด้วย
แสบจ้าแสบจ้า
มันต้องเป็นต้นฉบับเท่านั้น
ต้มไก่
ว้ายต้มไก่ พี่น้อง พี่น้องต้มไก่บ้าน
ต้มไก่เด้อ
ควนห่วยห่วยๆอยู่
ต้มไก่เขาก็ตักออกมาจากหม้อ
กล้องยิ้มกล้องยิ้มได้แล้วอยากกินหลายภาษา FC ว่ะ FC FC
ว่าจะกินนะครับใน2 นาที
เออโอ้ยนั่งกินตะกอนบ้านกอนเมืองเขาพูดนะแม่ นี่เหลีย นี่นะคะพี่น้องกับเขาโอ้ยแสบแห้งพี่ชอบเปิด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 ไปไหนล่ะ ไม่ยังล่ะ
แตกอยู่แต่ว่ามันเลยสี่ฟอง
ย่ายข่อยบ้องหอน หอนบ่ล่ะ
ได้กินพันใหญ่ๆใน
โอ้ยต้มไก่บ้าน
ช่องไปทุกงานกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ